สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง DuangDD Channel นะครับช่องของคนมีดวง คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงของคนเกิดวันพุธ ประจำเดือนมิถุนายนนะครับทั้งคนเกิดวันพุธกลางวันกลางคืนอาจารย์พูดรวมกันเลยนะครับเป็นคนทั้งหนึ่งวันนะครับ กองนี้นะครับเป็นกองในเรื่องของการเงินนะครับกองนี้เป็นเรื่องของการงานและกองนี้เป็นเรื่องของความรักนั่นเองนะครับกองแรกนะครับการเงินเป็นอย่างไรบ้างนะครับการเงินต้องระมัดระวังนะครับในการลงทุนหรือตัดสินใจลงทุนนะครับบางทีเราจับจ่ายใช้เงินไปในทางที่ผิดหรือเราอยากได้สิ่งใหม่ๆหรือเราวางแผน ทางการเงินอาจจะผิดพลาดในบางสิ่งบางอย่างก็ต้องระวังไปด้วยนะครับเกี่ยวกับการจับจ่ายใช้เงินหรือ อ่าทำอะไรต่างๆเพื่อหวังผลประโยชน์ล่วงหน้าในอนาคตนะครับควรศึกษาหาความหาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการลงทุนหรือการใช้เงินให้ดีๆนะครับและดวงของคุณก็จะดีขึ้นนะครับได้ไพ่เกี่ยวกับอ่า อัศวินถือไม้เท้ามานะครับนะการเงินเนี่ยมีเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของการจ่ายเงินเพื่อลงทุนเกี่ยวกับงานนะครับให้ดีมากยิ่งขึ้น นะครับหรือการปรับเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนภาพลักษณ์ตัวเองให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะครับการตัดสินใจผิดพลาดแล้วได้ไพ่ The Fool มาด้วยนะการตัดสินใจบางอย่างบางทีเราหาข้อมูล ผิดพลาดหรือเตรียมข้อมูลหรือตัดสินใจผิดพลาดหรือบางทีใช้เงินเล่นๆแบบฟุ่มเฟือยก็เป็นได้นะครับ ไปต่อในเรื่องของการงานครับการงานได้ไพ่ห้าไม้เท้านะครับแล้วก็ได้เด็กถือถ้วยมานะครับ ความคิดบางอย่างทัศนคติบางอย่างในการทำงานนะครับระหว่างคุณและเพื่อนร่วมงานอาจจะยังไม่ถูกใจ หรือคลิกกันหรือไปด้วยกันยังไม่ได้นะครับอาจจะเกิดปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งหรือปากเสียงบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับสิ่งใหม่ๆหรือทัศนคติในสิ่งที่แบบคุณอยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานหรือข้อมูลใหม่ๆที่คุณอยากจะให้มีการทำ ในบางอย่างนะครับคนรอบข้าง อาจจะยังไม่ชอบหรืออาจจะยังไม่ถูกใจในเรื่องของ อ่าแนวคิดของคุณนะครับแต่โดยรวมนะครับอาจารย์มองดูว่าคุณเป็นคนที่มี การ ในเดือนมิถุนายนเนี่ยมี เป็นเดือนที่มีความครีเอทมีความคิดสร้างสรรค์นะครับเพราะฉะนั้นอยากทำอะไรใหม่ๆนะครับต้องหาข้อมูลศึกษาหาข้อมูลดีๆนะครับหาแนวทางดีๆนะครับจะช่วยคุณได้และลดลดในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งตามมาในอนาคตนะครับ ความรักนะครับความรักนะครับก็ต้องระวังนะ อาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ การเงินนะครับเกี่ยวกับคู่รักแล้วก็ ความรักนะครับ ได้ไพ่ The Death มานะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการผูกมัด ผูกติด ยึดติดบางอย่าง เกี่ยวกับเรื่องของความรักในบางเรื่องนะครับ อาจจะเป็นปัญหา อาจารย์มองดูว่าเป็นปัญหาที่จะตามมาในอนาคตนะครับ คนโสดอาจจะเกิดความไม่ ไม่พอใจ ไม่ไว้ใจ หรือเกิด เอ่อ ความ เขาเรียกว่า ความไม่เข้าใจกันในบางเรื่องนะครับ โดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวอาจจะมีปัญหากันได้นะครับ คนมีคู่นะฮะก็ต้อง อ่า ดูแลรักษาคู่ตัวเองกันดีๆ เพราะฉะนั้นความรักนะครับ คนเกิดเดือนมิถุ อ่า คนเกิดวันพุธในเดือนมิถุนายนเนี่ย ความรักจะมีปัญหาทั้งคนโสดและคนมีคู่แล้วเลยนะครับ ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ดวงของคนทั้ง ของ ของคนทั้งสองวันก็คือวันพุธกลางวันและกลางคืนนะครับ เป็นดวงโดยรวมในเดือนมิถุนายน ดวงจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เอาไว้จะเจอกันใหม่ในโอกาสข้างหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ จะเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง DuangDD Channel ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณ วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ